จากชอบกินเลยอยากลองขาย
มะพร้าวลูกเล็กมาก
ก็ได้ความทุลักทุเลแบบนี้เลยค่ะ
เล็กกว่าที่พี่ซื้อที่หน้าไปรษณีย์
วันนี้นะคะธนามีผ่ามะพร้าว10ลูก มะพร้าวเป็นมะพร้าวน้ำหอมนะคะ ลูกเล็กๆอันเนี้ยคือมะพร้าวน้ำหอมบ้านแพ้ว
เนื้อสวย
แต่ส่วนมากเปอจะใช้มะพร้าวน้ำหอม
อยู่กับ ดูดิ
เจ้าประจำของเปอก็คือมะพร้าวน้ำหอมดำเนินสะดวก
ผ่าแล้วแบบว่า
จากร้านน้องหวา ลูกใหญ่น้ำหวานสดชื่น เอาจริงทุกคนตอนทำอ่ะ คือเสียวๆมือเสียวๆมืออยู่นะ <laughs> เพราะว่าไม่ค่อยได้ผ่ามะพร้าวอ่ะ พอนานๆมาทำทีมันก็รู้สึกเสียวๆอยู่ แต่ก็ทำได้ค่ะ ไม่มีเหตุการณ์อะไรที่แบบ น่ากลัว <laughs> เกิดขึ้น
มะพร้าวลูกเล็กมาก
ดูความตั้งใจ นานมากแล้วที่ไม่ได้ตั้งใจทำอะไรขนาดนี้มาก่อน มะพร้าวลูกเล็กมากเลยค่ะ รอบเนี้ยเปิดได้มามะพร้าวรอบ แต่โชคดีที่เนื้อมะพร้าวคือข้างในคือโอเคเลย พอผ่ามะพร้าวเสร็จนะคะ ก็จะมาขูดมะพร้าวให้ได้แบบนี้เลยค่ะ ถ้าทำกินเองที่บ้านเนี่ยไม่แนะนำเลยนะคะ แนะนำให้ขูดแบบนี้ไม่ให้โดน เปลือก ไม่ให้โดนสีน้ำตาลนะคะ พยายามขูดให้ไม่ให้โดนสีน้ำตาล เพราะถ้าเกิดขูดแบบเปอร์อะค่ะ เปอร์จะมาหั่นเป็นเส้นๆแบบนี้ เปอร์จะเอา น้ำตาลนะคะที่ติด
ไม่จุ๊บไปเลยอ่ะ
เปลือกมะพร้าวออก ที่ติดเนื้อมะพร้าวสีออก ตอนทำก็ต้องมีกำลังใจนิดนึง
ใช่ยุงเยอะมากไปจุดไอ้นี่สิทูบสิ
จากหลานชายตัวอ้วนๆค่ะ รอบที่แล้วเขาถามว่า ทำไมปู่ไม่เห็นได้กินเลย เอ็นดูมาก ทำมันขายดีจนที่บ้านนะคะ ยังไม่ได้มีใครได้กินด้วยเลย รอบนี้ก็เลยตั้งใจว่าจะทำไว้ใส่ถ้วย
โอ้ยมะพร้าวอ่อนกำลังดีเลยอ่ะ
สักถ้วยใหญ่ถ้วยหนึ่งใส่ตู้เย็นให้ทุกคนในบ้านได้กินด้วย
เนี่ยค่ะแบบเนี้ยเอาออกดำๆ
ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่เหนื่อยที่สุดแล้วค่ะทุกคน อันเนี้ยมะพร้าว10ลูกใช่ไหมคะ เปิดใช้เวลาประมาณเกือบ5ชั่วโมง
มีตะเกียบนี่
อันนี้คือดึกแล้วนะคะ เปิดก็มานั่งทำกะทิวุ้นเลย เคี่ยววุ้นได้ที่ใส่น้ำตาลใส่เกลืออะไรเสร็จแล้ว เราก็มาใส่เนื้อมะพร้าวจุกๆแบบนี้ลงไปค่ะ เนื้อมะพร้าว10ลูกมันก็จะแบบโอ้โหแบบรอบเนี้ยคือกัด คำไหนก็จะเจอเนื้อมะพร้าวทุกคำเลย
บาท
คือ signature เปอร์ก็ต้องการแบบนี้เลยค่ะ มีรอบก่อนนั้นที่ทำออกมาแล้ว รีบจริงๆ เพราะว่าต้องไปทำธุระต่อมีงานกินเลี้ยงต่อ
มะพร้าว 20 ลูกเอ๊ะน้อยไปหรือเปล่านะ
หั่นมะพร้าวไม่ทันจริงๆ ลูกค้าก็เลยไม่ได้จุกๆ วุ้นมะพร้าวบ้านธนานะคะ ธนาใช้เป็นเนื้อมะพร้าวน้ำหอมทั้งหมดเลยค่ะ ราคาขายจะอยู่ที่2ถ้วย เอ้ย 2ไซส์นะคะ ไซส์ใหญ่นะคะ คือถ้วยดำที่ทุกคนเห็นก็คือ ถ้วยนั้นจะอยู่ที่ 50 บาท ถ้วยที่เปอร์กำลังตักอะค่ะ อยู่ที่ถ้วยละ 20 บาทค่ะ รอบนี้เป็นรอบที่ออเดอร์ล้นมาก คือทำหม้อใหญ่แล้วก็ยังไม่พอนะคะ ยังมีลูกค้าที่ตกหล่นไปบ้างค่ะ คือธนาตั้งใจทำมากขึ้นแล้ว แต่มันไม่ทันจริงๆ ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะคะ ใครอยากลองชิมว่ารสชาติเป็นยังไงสามารถสั่งจองได้ค่ะ ขอบคุณทุกๆคนที่ support กันนะคะ จะพยายามทำให้ได้สูตรนี้ทุกหม้อเลยค่ะ
ถ้วยนี้มันก็ทนร้อนแล้วนะเห็นไหม